สบายดีทุกคนยามเช้าๆพี่น้องมันคือจ้องค่ะแบบนั้น ฮะคือจ้องแม่แบบนั้นลูก หื โอ้ย หากออกมาแต่ในเฮือนบ่หึ คือจ้องแบบนั้นอ่ะนะ บ่มี ตาย จ้องแม่ปันบ่เคยเห็นมอม <laughs> สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้อง เขาคั่ว หนึ่งข้าวล้างถ้วยพี่น้อง ยามแลงนะลูกสาวเฮ็ดหนึ่งข้าวล้างถ้วย ต้มกบพี่น้อง เอาลงเลยแหละน้ำเดือดนะคะเอาลงเลย ใส่น้ำไม่สมหัวเชียงไข่พี่น้อง ต้มกบป่นเศร้า พ่อก็ไปซื้อพุยหันยายเขียวมา แม่นยางบักเฒ่า หึ บักม่อนบักเฒ่ามึงรู้นี่มีแต่ขี้ตมในหัวนี่ พ่อก็ไปซื้อพุยหันยายเขียวมาพี่น้องเก้าร้อยบาท ตกลงไปซื้อหรือไปเซ็นเนาะ เนี่ย นี่ พุยเหล่ง เก้าร้อยบาท สอบที่สี่พี่น้องใส่เบิดไปสามสอบเลยเนาะ ทุกปีนะใส่สี่สอบพี่น้องพุยธรรมดานะใส่สาม พุยเหล่งสอบหนึ่งเป็นสี่ ไปเก็บผักก่อน ไปเก็บผัก มากินกระป่น ลาละ ขึ้นเอาซ้ำมาไว้มาใส่ผักนี่ เก็บผักก่อนปะปะ เก็บผักแป้งนัวลวกก่อนพี่น้องกินกระป่น แล้วก็ยอดกระถินเนาะ จากต้นสดๆ เอามาเอากระซ้ำมา อืมหน่อไม้ขึ้น สองสามอันพี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงน้อง สองสามหน่อ แล้วก็แหนงเพิ่น พุ่นน่ะ หน่อไม้เลี้ยงน้องขึ้นสามหน่อสี่หน่อพี่น้อง หน่อไม้สั่งไผ่ก็โห ป้าดหน่อไม้สั่งไผ่ซ้ำมาใหญ่แท้นี่นะบ่ อือหือ โคตรใหญ่เลยพี่น้องผู้ต้นแห่งกันใหญ่ ป๊าด เป็ดก็เหลือแต่สุ่มพี่น้องเอ้ย โคตรใหญ่เลย พูดนะ เอาเอามาหนึ่งมางุ้มหน่อไม้อย่างเงี้ยนี่ ให้มันออก ป๊อดผูกกำลังพ่นผูกนอนนะกะ เกอะเกอะเกอะ เก็บผักก่อนพี่น้อง เก็บผักกินกับ นี่ใส่ นอนก้อนนี่ก็ลายอันเติบ นี่ใส่ อืมใหญ่นะอันนี้ เออ
อืมเหยียบตีน
ผู้ ผู้อยู่พื้นผู้อยู่พื้นผู้ก็ซองซ้ำหน่อผู้เดียวผู้
เก็บ เจ้านะเก็บ
เก็บผักแป้งนัว
เอออันนี้ง่ายกว่าหมู่
ไปลวก
แม่ตะกี้จะเอามาแต่ไสมาปลูกนะ
เอาอยู่เฮือนบ่าวฮิป เอาอยู่เฮือนบ่าวบอย
อ๋อ ไก่ก็นำมามันสิไปตอดผัก
จะแม่นงาม อย่าขวงเด้อ ยอดเอ้ยยางมันถือนี่ขั้นพี่น้อง
เหม็นๆยางมัน
เก็บผักจากสวนสดๆจ้า เอาเอาเอา แซ่บพี่น้องเลย หวานหวาน หอมหอมแล้วก็มันมัน เนาะลอย
อืม
เออ ห้องยังบานนี่ พอเอาหญ้าให้กินแล้วมันยังห้องอยู่
เก็บแล้วมันก็เกิดมาใหม่อีก
ทีละมาทาง เก็บแล้วมันก็แตก กิ่งแตกยอดโอ้ยขั้นวะ ยางมันถือละขั้น โอ้ยอด ยอดอวบๆพี่น้อง ยอดมันใหญ่แห้งๆ เห็นบ่ เห็นยอดมันบ่ โอ้พอเอาเพื่อนให้หมด
ฝนถือโทรศัพท์จัง
อืมมันไปเก็บต้น ไปหากะหรี่ใบมันออก แน่ถ่ายมา เห็นเลย จากต้นสดๆ
ต้นน่ะ <laughs>
ถ้าหลีใบมันออกพี่น้องเขาก็ กินตะก้านมัน ก็เหลือแต่ยอดมันเนาะไปไปเก็บ ยอดอะไร กระถิน
อันนี้ต้นข่ามันคือยังบ่เป็นหมากอยู่ นะ ลงไปบ่ได้หมากหญ้าหลาย
ขอเพื่อนของงัว
โอ๊ย
โบอยากกินอันที่เป็นอิหยังดอกมันน่ะนะ ดอกดอกมันนั่น น่าอร่อย
อืม
แซ่บ
นี่เด้
นี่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 
นี่นี่
นี่
อืม
หมากมัน ปะว่างก่อน เมื่อคืนพอดีแท็กกับลงยังตะกะแตนพี่น้อง ได้พ่อขัว คุณน่ะ ป้า หลายเติบพี่น้องตะกะแตนพอดีอิ่มหนึ่งสองอิ่ม ห้าก็สิปิดสอมพี่น้องแล้วก็สิลวกเนาะ กระถินนี่ก็สอมกินกับป่นพี่น้องโอ้ยสุดยอด เบิ่งปิดตะแตนก็เด้อบัดนะพอพอเพิ่นบ่ปิดตีน ผู้ดำ บ่เห็นเลย ใส่ผักขะแยงลงไปแล้วท่านผู้ชม นี่ก็ตั๊กแตนที่พ่อเพิ่นไปเยี่ยงพี่น้องสองอิ่มบ่เด้อพี่น้องนี่ เฮามักสุดคือตั๊กแตนพี่น้อง จี้แจ่วพริกดิบจี้แจ่วพริกดิบ ในเฮาก็ซ้อมเรียบร้อยพี่น้องเตรียมสิลวกเนาะ ผักแป้งนัว ยอดกฐินก็ซ้อมเรียบร้อยพี่น้องรอแซ่บนะกันพี่น้อง ได้ถ้วยหน่อยหนึ่งพี่น้องจ้า ของหมักของโปรดพี่น้อง หมักสุดๆคือตั๊กแตนกับแมงมัน พอเพิ่นไปเยี่ยงให้เมื่อคืนนี่พี่น้องในนี่แหละสวนโคกน้องนาเฮานี่ล่ะ อืม หอมเตะดังหวนๆพี่น้องต้มกบใส่หน่อไม้ส้ม ผักขะแยงอ่อนโหยหนา ป่น สองโตพี่น้องยังสองโตเนาะอ่อมสองโตมื้อนะ ป่นแล้วแหละพี่น้องมาใกล้ๆ เห็นบ่ ป่นกบสองตัว เห็นบ่ล่ะมามามา แล้วเด้อท่านผู้ชม เนี่ยป่นกบสองตัว นี่ก็ลวกผัก แป้งนัวพี่น้องจะสุกแล้ว มันสิสุกแล้ว อีกบึดหนึ่ง ปุ้ยพี่น้องเอ้ย มุกปลาแดก อันนี้ต้มเห็ดเพาะเนาะพี่น้องเขาต้มเอา ผักกระถินผักสองผ้า นี่ขัวตักกะแตนค่ะผู้ชม เครื่องถ้วยว่าอิ่มหนึ่งผู้แล้วเฮ้ย อิ่มหนึ่งสองอิ่มผู้แล้วยอมกินพี่น้อง หัวคำหนึ่งก้นคำหนึ่ง อืมแซ่บเด้ออืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ต้มเห็ดเพาะ นัวๆ ดอกแก่ดอกอ่อน เอาแซ่บมันต้มพี่น้อง หลายๆคนก็ถามว่า เจ๊สายท้องกี่เดือนแล้ว ท้องจริงไหม
บ่
ยังบ่ทันหายคำตอบพี่น้อง
บ่จริง
<laughs> ยังบ่ทันหายคำตอบด้วยพี่น้องเด้อ
ผิดพระ
รอแซ่บนำกันบ่ว่าอะไรอย่าห่างพุ่นๆไปปงแป้งนัวผมมาเฮ้ย
จานมา
ยังไม่ให้คำตอบพี่น้อง
จาน
ยัง ขอขอทำใจก่อน เอาลวกตัวเองเด้อหั่นเด้อ
เร็วๆ
เดี๋ยวมาบ่ได้อยู่เดี๋ยวเช้า
สำบายดีพี่น้อง
อุ้ยมื้อนี้ผ้าขาวมุ่นปึ้งพี่น้องมกปลาแดกกับพ่อมกปลาแดก
ลงไปส่องเบิ่งเขาบ่
ลวกผักป่นกบต้ม เฮ็ดที่เฮาไปหามาว่านนี่ไปจนขาลากพี่น้องเอ้ยจะมานอนแบบ นอนบ่สนิทพี่น้องมันปวด <laughs> มามาพี่น้องว่าหลายยายห่าง มามามา
เอาเด้อพี่น้อง ปวดกบบ่
บดีป่าลุง
ป้าลุงว่าอีร้อยน่ะเฒ่าว่าซั่น อีร้อยน่ะเฒ่ากว่าแม่แล้วว่าซั่น
หืม ข้างหัวหนองแห้ง
เอาบ่
ไม่ได้เถา
มีคอมเมนต์หนึ่งเม่นเข้ามา
ดำเฉย
ว่าลูกสาวเฒ่าแล้วว่าซั่นลูกสาวเฒ่ากว่าแม่แล้วว่าซั่น
ๆตัวแค่อีแม็กขาวกว่าเฮาเขียวแห้ง
โอ้ยขอตีตะหมากด้วยพี่น้องปวดขา
อืม อืมกลับมาโคตรเจนจำเอา
อู้ย ของโปรดพี่น้องเอ้ย ของโปรดของโปรดอันนี้นะมักสุดใจ สุดใจเลยแหละ
ผลกบ เอาได้มาฟอง
อืม แมงขนุนแต่ไม่ใช่เฮ้ย ตัวเดียว แสบเฉย
อืมปนกบ
ไปเผาอันนั้นแม่ผิดนะ
อืม
ผมไผ่ยังอ่ะ เอาเผารถ อืมแมงมัน ใช่ล่ะมีสองตัว
อืม หากันนะ
อืมแม่แกนหันหายบอกกิน
อืมกิน
อย่าอย่าให้ เอาพอเกลือเขา คนใหม่เลย
แม่ว่า ผลสิมาเด้อ มาแล้ว มามันก็โฮมอยู่หน้าชุมเจ้า
ระหว่างจะคุ
ท้อง
หางจะให้
วานเบิดเหรอเนาะ
ต้องคุ
กับวานแต่ทั้งเทิงสะก้อนทั้งปุ่มมีน้ำ พังไปน้ำเนาะ มันแห้งแห้งก็น้ำอีก
กินกิโลซะดอกพี่น้องเอ้ย โลละข้ามโล
โอ้ย
อืมอีห้อง
มันเป็นตะเลาะหรอกเขา
เกลือมันออก เกลือมันออก
อืม คันยังเดียวนี่
เอาปลายเกลือออก
คันมันกับคันหมองอื่นดีกว่า
ต้องแจ่วกับพริกยิบพี่น้องเอ้ย
บ่เบิ่งพี่เอาหากิน บ่แล้ว
พักของผ้าพี่น้อง
อืมมาเพ่เพ่เพ่
ขอเอาขอเอา ขอเอาละ อืม
อืมนี่คืออาหารอร่อยหมอ คุณพ่อหนูอยากแล้วหมอ
ผักเต็มถาดพี่น้องเอ้ย
อืม ลืมจน
ทั้งผักกระทิง ผักสองผ้า หมักเกลือใส่หน่อยอย่างเงี้ย
กินหมดแล้ว
เอาดอกมาหน่อยค่ะดอกกระทิงนะ ดอกดอกมา อืม ไว้นั่นละ อืมนี่คอยหมักกินดอกมัน
แต่เช้าๆเราลุกไปสามสามหน้าย่างลงลุมผมพอมันเป็นหนา ขึ้นมาเอา มักกะลงไป ลุกเนี่ย ง่าย โอ้ยลุกไว้หรอก ลุกไปชื่อ
หึลกในใจ
เขามันมีหมองชุดหมองชุดเขา จะขึ้นดำหน้า
เนี่ยอะไร
<laughs>
อืมโคตรหวานเลย อืมหวานเลยพี่น้อง แล้วออกกาศมัน ออกกาศไม่ออก แทบห้ามพี่น้อง ลวกผักจากสวน
กินข้าวแล้วก็ไปเลี้ยงงัวต่อ
เก็บผักจากสวนสดๆ
อืม
อย่าง หึ ไม่ได้บอกผิด อืม
อืมคือใส่ลายแท้
ที่บอกเจ้า
ผ่านนะ
ที่อ๋อฮะ
ที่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 
มันก็พักหลายๆพี่น้องเอ้ยกับป่นกับแจ่วแซ่บ อืม มันก็เผาแซ่บพี่น้อง มกปลาแดกขวดตักแตนป่นกบ ลวกผัก
ห้าบาท นานมันจะกิน มันจะเอาคำเดียวได้เหรอนะลงคนโมมกับ
เออ
หอม
อ้าวมาดิพี่น้องเอ้ยฝน
อืม
อืม แมงวันแมงวัน อืมเอามาเบิดละ หลอกกาบพี่น้อง พี่น้อง
นั่นอยู่ทง เอาลุก ออกมาเลย
อ๋อยุง มันมากัดกูเนี่ย เอาเห็ดตะกันเด้อเด้อ กูตีเด้อ อืม แบบพี่น้องเอ้ย
สามคนกินอาหาร หาหกถ้วย ก็พอจังถูกเนาะ
ถูกเอง มันบ่ได้ชื่อได้แรก มันจะหาเองทั้งนั้น
ถูกหา
<laughs> ชื่อแรกยังหว่าพี่น้อง อืมแต่ของหาเองทั้งนั้น ก็ยังว่าอยากก็หากินพี่น้องเอ้ย
อืม คือหวานนะ หวานแห้ง
ปลาแดกก็บ่ได้หาบ่ได้ซื้อ มกปลาแดกอะไร เฮ็ดเคาะไปหาเอง อันนี้ก็ไปเงี้ยง แล้วก็ใส่เบ็ด อันนี้ก็ปลูกเอง อืมเห็นน้ำออกน้ำ
อันนี้ก็ปลูกเอง
ผักมาทางงาม ได้เลยพี่น้องพอกันกินหนาจ้า
บาย
ไปเลย
ง่ายง่าย
ขอบคุณหลายๆที่ให้การหักต้มตลอดมาพี่น้องที่ให้กำลังใจตลอดมา สบายดี